ครับวันนี้วันที่ 12 นะครับ เวลาเที่ยงคืน
ครึ่ง
10 นาที ก็นี่เป็นบรรยากาศของห้องคัดแยกเสื้อผ้านะครับ
ตี 1:15ครับ
อ้าว
ตี 1:15
คัดใหม่คัดใหม่
เยอะแค่ไหนจะมัดเหรอ
เฮ้ย เจน
เชี่ยวตัวเต็ม
การคันนี้ก็เริ่มจากกอไก่นะครับแล้วก็ขอไข่
ใช่พี่
พี่ผมไม่หาผมผิดป่ะ
พี่ตอบไม่หา
พี่ผมไม่หาพี่โกรธไหม
เฮ้ยแอฟริกา
นี่ใหญ่เล็กอ่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แยกกันหน่อยนี่ไหนยาว
ทุกคนวันนี้สามัคคีสมัครสมานร่วมแรงร่วมใจช่วยกันดีนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่ประสบอุทกภัยให้มาพักที่
ไม่ได้มาพักผ่อน
ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ
เชิญชวนเพื่อนๆอาสาสมัครหน่อย
อ๋อแล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆอาสาสมัครมาช่วยกันนะครับ เนี่ย ก็ถึงจะเห็นคนเยอะอย่างเงี้ยแต่ก็ยังต้องการคนช่วยเหลืออยู่อีกนะครับ
นี่เล็กใหญ่วะเล็กนะ เล็กเล็ก
เล็กเหรอวะ
เล็กเล็ก
เฮ้ยเสื้อแม่งสวยนะเว้ย
นี่อ่ะ
นักรบ
โซ
นักรบไอ้นี่วะ
นี่อ่ะนี่ใหญ่เล็ก
ใหญ่ใหญ่ ถามอะไรใหญ่